คำถามสุดท้ายแล้ว อยากให้น้องๆทั้ง 4 คนฝากข้อความถึงแฟนๆ และพร้อมฝากผลงานแบบสวมคาแรคเตอร์ในซีรีส์ GELBOYS สักนิดนึงได้ไหมคะ ขอเป็นแบบภาษา Gen Z ด้วยได้ไหม
โหพี่ ก็ฝากเลยนะครับผม GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับ อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเนื้อหาก็จะเข้มข้นมากๆขึ้นในแต่ละ EP ยัง spoil อะไรเยอะไม่ได้แต่ว่า กักไว้ก่อน แต่อยากให้ดูจริง
GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับ รับรองว่า ชีเสิร์ฟแน่นอนครับ <laughs> เม็ดบ้างไม่เม็ดบ้างครับ ไม่ได้เรื่องเลย
มีอีกมีอีกมีอีกมันได้อีก
ได้อีกเหรอ มันจึ้งมากจนต้องฮอป
เออเหยิน
ฮอปแล้วฮอปแล้วเหยิน เหยินแล้วไปทันคลินิกทันตกรรม
ใกล้ฉัน
ใกล้ฉัน
อ่าฮะ อืม
<laughs> ขอบคุณมาก
มันฝืนฝืนป่ะเมื่อกี้ <laughs> เอาซีนาม่าไหม
เอาที่ไหน
ซีนาม่าสองคน improvise ตรงนี้เลย ทีมงานเขาตั้งใจนะเว้ย
ขอโทษนะที่เราเป็นตัวแม่
เกี่ยวอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา
ต้องดู
ที่ไหน
ไอ้ฉืออี้ไง
เวลากี่โมง
3 ทุ่ม 45
ดูสดที่ไหน
ช่องวัน
กี่โมง
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้
วัน31ไง 2 ทุ่มครึ่ง
เชิด เชิด จบไหม
ออกไป
โซะจบ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย